สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนค่ะ สวัสดีชาว YouTube ทุกคนค่ะ ขอบคุณสำหรับกำลังใจทุกวิดีโอเด้อค่ะ แล้วก็สวัสดีเพื่อนใหม่ด้วยนะคะ เพื่อนใหม่ที่เข้ามาติดตามใหม่เนาะจ้ะ ขอบคุณหลายๆค่ะ ที่เข้ามาเป็นกำลังใจ <laughs> กับการเริ่มต้นเฮ็ดคลิปใหม่คือกันค่ะ จ้ะ ก็เป็นกำลังใจให้กันและกันเนาะค่ะเนาะ <laughs> ค่ะ เดี๋ยวมื้อนี้สิเว้าเรื่องวีซ่าเนาะค่ะ วีซ่ากับการที่เราย้ายไปอยู่ประเทศไทยเนี่ยค่ะ มีหลายท่านที่ถามถึงเรื่องวีซ่าเนาะ ว่าวีซ่าอันใดดีกว่ากัน วีซ่าแต่งงานหรือวีซ่าเกษียณจั่งซี้ พูดถึงวีซ่าแต่งงานมันก็ดีอยู่ค่ะ แต่ว่าเอกสารสิเยอะจักหน่อยนะคะ ส่วนเป็นวีซ่าเกษียณก็สิง่ายค่ะ เพราะว่าฝรั่งเพิ่นการันตีตัวเพิ่นเองซี้นะ ด้วยการันตีด้วยเงินฝากของเพิ่นเอง หรือบ่ซั้นก็เป็นเงินเดือนเกษียณของเพิ่นเองซี้นะ ค่ะ ก็บ่ได้ยุ่งยากอิหยังดอก แล้วก็รู้สึกว่าค่าวีซ่าอาจสิถูกกว่าจั่งซี้นะ ถ้าผู้ใดเฮ็ดเองได้ก็เฮ็ดโลดค่ะ หรือถ้าผู้ใดที่บ่รู้เรื่องหรือว่าบ่รู้สิเฮ็ดจั่งใดซี้ ก็ติดต่อเอเจนซีเพิ่นก็ได้ค่ะ เอเจนซีเพิ่นก็สิคอยแนะนำว่าให้เจ้าเตรียมเอกสารอิหยังแหน่จั่งซี้แหม ถ้าผู้ใดพร้อมจ่ายเนาะ ถ้าผู้ใดที่พร้อมจ่ายให้เอเจนซีเขาเดินเรื่องให้ ให้เพิ่นเดินเรื่องให้จั่งซี้ การยื่นขอวีซ่า เพิ่นก็สิแนะนำเองดอกค่ะว่าสิได้ใช้เอกสารอิหยังแหน่จั่งซี้แหม แต่ว่าตัวเราเนี่ยก็เป็นผู้ที่เตรียมเอกสารคือเก่าค่ะ เราต้องไปแล่นขอใบนั้นใบนี้ <laughs> จากอำเภอแหน่อิหยังซี้แหม ค่ะ <coughs> ถ้าคิดว่าเจ้าของเตรียมเอกสารได้ก็ไปยื่นเองก็ได้ค่ะ ก็สิจ่ายถูกลงมาจักหน่อยจั่งซี้นะ ถ้าเราเดินเรื่องเองเนาะ แต่ถ้าเราให้เอเจนซีเพิ่นเฮ็ดให้ ยื่นเรื่องให้ เราก็ต้องจ่ายเพิ่นซี้นะ ความหมายข้อยนะ เราก็คือต้องมีเงินก้อนจ่ายเพิ่นซี้นะ ให้ค่าที่เพิ่นเดินเอกสารให้จั่งซี้ ค่ะ แบบนี้ก็ง่ายก็สะดวกเรานะ เราบ่ต้องปวดหัวเรื่องเอกสารหลายๆอย่างซี้นะ ค่ะ ก็ สำหรับวีซ่าทุกวีซ่าล่ะจ้ะ <laughs> ถ้าไผพร้อมจ่ายก็จ้างไอ้เอเจนซี่เพิ่นเฮ็ดให้ก็ได้ อันนี้ก็ดีคือกัน <laughs> ค่ะ สำหรับผัวข้อยเนาะ ลาวสิเฮ็ด พอลาวบ่ทันได้เกษียณ ลาวก็เฮ็ดวีซ่าแต่งงานค่ะ และวีซ่าแต่งงานแล้วก็ปีต่อไปก็เป็นวีซ่า เพราะตอนนั้นข้อยไปอยู่เมืองไทยเนาะ ข้อยบ่ได้กลับมาพี้ ก็เลยเป็นวีซ่าเยี่ยมภรรยาจั่งซี้แหม เพราะตอนแรกว่าพากันย้ายไปอยู่ไทยเนาะ ข้อยก็เฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่อยู่เมืองไทยจั่งซี้นะ แต่โตผัวข้อยเนี่ย ลาวก็กลับช่วงหน้าร้อน งานของลาว ลาวก็กลับมาเฮ็ดงานคือเก่าจั่งซี้แหม แล้วเฮ็ดงานจบ เฮ็ดงานแล้วช่วงหน้าร้อน ลาวก็กลับไปอยู่ไทย 8 เดือน 9 เดือนจั่งซี้ เพราะว่าผัวข้อยลาวบ่ได้เป็นลูกจ้างเนาะ ลาวก็เลยไปอยู่ไทยได้โดน ซั้นเดะ ลาวเฮ็ดงานของลาวเอง ถ้าลาวเป็นลูกน้องเขา ลาวก็ไปอยู่ 8 เดือน 9 เดือนบ่ได้ค่ะ ก็สิแค่ประมาณฮอลิเดย์ก็เดือนหนึ่งเนาะ ก็สิประมาณนี้ ไปอยู่ไทยนะ แต่ว่าอันนี้ลาวเฮ็ดของลาวเอง ลาวขายสตรอเบอรี่เนาะ ลาวก็เลย คือเป็นนายเจ้าของ บ่ได้เป็นลูกจ้างไผ ลาวก็เลยไปอยู่ไทยได้โดนค่ะ แต่ว่าพอช่วงหน้างานลาวก็กลับมาเฮ็ดงานคือเก่าจั่งซี้นะ ก็เลยการไปๆ มาๆ สำหรับลาวจั่งซี้ แต่ว่าข้อยนะ ข้อยบ่ได้มานำลาวจั่งซี้นะ 2 ปี ก็เลยเฮ็ดวีซ่าเป็นวีซ่าเยี่ยมภรรยาจั่งซี้นะ ส่วนผู้ใดที่จดทะเบียนสมรสอยู่ต่างประเทศเนาะค่ะเนาะ ถ้าสิไปย้ายไปอยู่ไทยจั่งซี้ ถ้าสามีบ่ได้เฮ็ดวีซ่าเกษียณ ถ้าสิเฮ็ดวีซ่าแต่งงานอิหยังจั่งซี้เนาะ มันก็ได้ปีหนึ่งคือกันนะคะ แล้วก็พอได้ปีหนึ่งแล้วเราก็ไปรายงานตัว ไปรายงานตัวอยู่ ตม. 3 เดือนรายงานตัวเทื่อหนึ่งคือกัน กับวีซ่าเกษียณเนาะค่ะ ถ้าผู้ใดที่จดทะเบียนสมรสอยู่ต่างประเทศเนาะค่ะเนาะ ของข้อยเนี่ยข้อยจดอยู่ต่างประเทศ ข้อยบ่ได้จดอยู่ไทยเนาะ แล้วบัดนี้ข้อยก็บ่ได้สมรสกับคนไทย บ่ได้สมรสอิหยังอยู่ประเทศไทยจักเทื่อจั่งซี้นะ ค่ะ ก็จดทะเบียนอยู่ต่างประเทศอยู่สวีเดน ถ้าเราสิไปขอวีซ่าไปหยังซี้ สิย้ายไปอยู่ไทย ก็ต้องเอาทะเบียนสมรสอยู่ต่างประเทศไปนำนะคะ ไปขออยู่หน่วยงานเพิ่น ผัวข้อยลาวเป็นคนไปขอเนาะ ไปขออยู่หน่วยงานที่เพิ่นเฮ็ดเกี่ยวกับพวกทะเบียนสมรสพวกอิหยังซี้ล่ะ ไปขอเพิ่นแล้วเพิ่นก็สิปริ้นออกมาให้เรา มันก็สิเป็นภาษาบ้านเพิ่นนี่ล่ะ ภาษาสแวนนี่ล่ะ แล้วบัดนี้ก็โตไอ้ทะเบียนสมรสตัวเนี้ย ก็ต้องเอาไปแปล เอาไปแปลเป็นภาษาไทยอยู่สถานทูตสวีเดนในกรุงเทพฯ ค่ะ ก็เฮาก็ต้องเสียค่าเพิ่นแปลเพิ่นหยังให้ นี่ล่ะค่ะ รายได้ เอ้ย ค่าใช้จ่ายมันกระจุกกระจิกแบบนี้ล่ะ มันบ่แม่นแค่จ่ายค่าวีซ่าอย่างเดียวค่ะ พอแต่เพิ่นแปลให้ นะคะ เพิ่นแปลให้เรียบร้อย เพิ่นก็ประทับตาให้พร้อม เป็นประทับตาจากสถานทูต เพราะว่าเฮ็ดวีซ่าซุมื้อเนี่ยก็ค่อนข้างยุ่งยากจักหน่อยอยู่ ค่ะ แล้วบัดนี้ก็ โตข้อยเนี่ย ข้อยบ่ได้จดทะเบียนจักเทื่อเนาะ ข้อยบ่เคยไปบันทึกสถานะครอบครัวเจ้าของจักเทื่อ จั่งซี้ ข้อยก็ต้องไป พอแต่อันเพิ่นแปลให้เรียบร้อยแล้ว ข้อยก็ไปบันทึกสถานะครอบครัวเจ้าของ ว่าเจ้าของสมรสอยู่ต่างประเทศ จั่งซี้แหม ค่ะ เพิ่นก็สิลงบันทึกให้ บันทึกให้ว่าข้อยแต่งงานกับผู้ชายคนนี้คนนี้ แต่เอกสารก็ต้องเป็นทะเบียนสมรสนั่นล่ะ ค่ะ แล้วก็ใบรับรองโสดทั้งสองคนเลยจั่งซี้นะ ค่ะ ใบรับรองโสด ขอจากอำเภอ จากนายอำเภอพร้อม ของฝรั่งก็ต้องขอไปแต่บ้านนำจั่งซี้นะ ใบรับรองโสด ทะเบียนสมรสอิหยังซี้ล่ะ แล้วบัดนี้อันข้อยก็ได้ไปบันทึกอยู่อำเภอ อำเภอภูเวียงเนาะ ข้อยเป็นคนภูเวียง ขอนแก่นภูเวียง ข้อยก็ไปเฮ็ดอยู่ภูเวียงจั่งซี้นะ บันทึกเรียบร้อย บัดนี้ก็อัน ข้อยก็เริ่มขออัน เพราะเพิ่นสิใช้เบิดซุแนวเลย ไอ้ที่ข้อยเว้ามาเนี่ย ข้อยก็เริ่มขอบัตรประชาชนให้ผัวข้อยจั่งซี้นะ ต่างชาติเขาสิได้เป็นบัตรประชาชนสีชมพูค่ะ เพื่อนๆจ๋า สิเป็นบัตรประชาชนสีชมพู แต่บ่มีชิปข้างในค่ะ เพราะว่าเพิ่น อันนี้สิเป็นการยืนยันตัวตน ทั้งที่อยู่ ที่พักที่อาศัยของเพิ่นนำนะ ถ้ามีบัตรประชาชนไทยแม่นบ่ล่ะ ค่ะ แล้วบัดนี้ก็พอแต่ข้อยเฮ็ดตัวนี้เรียบร้อย ข้อยก็ยื่นขออันทะเบียนบ้านให้ลาวนำ เพราะว่าตุ๊ข้อยมีบ้านแล้วอะนะ ตุ๊ข้อยมีบ้านเลขที่แล้วเนาะ ก่อนที่ตุ๊ข้อยสิย้ายไป ค่ะ ข้อยก็มีบ้านเลขที่ของข้อยแล้วจั่งซี้นะ แล้วบัดนี้อันข้อยก็ไปยื่นขอทะเบียนบ้านให้ลาวค่ะ ทะเบียนบ้านสีเหลือง เพราะว่าเดี๋ยวข้อยมีตัวอย่างให้เบิ่งเนาะ อันนี้ทะเบียนบ้านของคนไทยเนาะค่ะ อันนี้ของข้อยก็สิเป็นสีน้ำเงินเนาะค่ะเนาะ ส่วนทะเบียนบ้านของฝรั่งก็สิแยกออกมาเป็นสีเหลืองแบบนี้ค่ะ เป็นทะเบียนบ้านสีเหลือง อันนี้เพิ่นบ่สามารถใช้เล่มนี้กับเฮาได้ เพราะว่าเพิ่นเป็นต่างชาติ เพราะฉะนั้นของเขาต้องเป็นสีเหลือง ก็คือบ้านเลขที่เดียวกันค่ะ เป็นบ้านเลขที่เดียวกันเนาะค่ะ อันนี้ข้อยเฮ็ดให้ลาว เวลาขอวีซ่าค่ะ ขอวีซ่าเนาะ เพิ่นก็สิเอาทั้งสองเล่มเลย ทั้งของโตเจ้าบ้าน ผู้ที่สิการันตีให้ผู้ชายนะ ค่ะ เฮาก็ต้องเอานี่ไป เพิ่นสิขอนี่ล่ะ ขอทั้งสองอย่างเลย <laughs> ค่ะ ทั้งของผู้ชายแล้วก็ของผู้หญิง แล้วก็ทั้งบัตรประชาชนของเพิ่นของเฮาจั่งซี้ ค่ะ ถ้าต่างชาติคนใดมีตัวนี้เนาะ ไอ้ตัวนี้เป็นการยืนยันว่าคนต่างชาติมีที่พักที่อาศัยจริง ถ้าเป็นอัน แล้วก็บ่ย้ายไปไสจั่งซี้นะ ที่อยู่สิเป็นที่อยู่หม้องเดียว บางท่านที่เช่าบ้านอยู่ หรือว่าเช่าอพาร์ตเมนต์อยู่จั่งซี้ก็ได้คือกันค่ะ ก็เป็นที่อยู่อันนี้ของเพิ่นได้คือกัน แต่ว่ามันบ่มั่นคงค่ะ บ่มั่นคงคือว่าเพิ่นสามารถย้ายไปอยู่หม้องอื่นได้อีกจั่งซี้นะ การยื่นขอวีซ่าแต่ละปีอะ ถ้ามีตัวเนี้ยก็คือเป็นตัวยืนยันว่าเขามีที่พักเป็นหลักเป็นแหล่งนั่นแหม สิเว้าว่าจั่งใด <laughs> ค่ะ ถ้าสามีผู้ใดบ่ทันได้มีก็ไปเฮ็ดให้ลาวโลดค่ะ มันสิง่ายต่อการ อุ๊ย มันสิง่ายต่อการยื่นขอวีซ่าค่ะ สิเป็นทั้งเกษียณหรือว่าวีซ่าแต่งงานก็ตาม ก็ต้องใช้แบบนี้คือกันค่ะ ทั้งบัตรประชาชนสีชมพู แต่ว่าเกษียณก็สิเฮ็ดง่ายอยู่ดอกค่ะ ถึงบ่มีตัวนี้ เพิ่นมีเงินการันตีเพิ่นเองอยู่แล้วเนาะ เงินเดือนของเพิ่นเนาะ เป็นเงินการันตีวีซ่าของเพิ่นอยู่แล้วซี้นะ แล้วบัดนี้วีซ่าแต่งงานก็สิมีโชว์เงินฝากนะคะ โชว์เงินฝาก 400,000 ในบัญชีของไทยนะ ถ้าผัวผู้ใดบ่ทันได้มีบัญชีไทยจั่งซี้ก็มีตัวนี้ แล้วก็บัตรประชาชน แล้วก็พาสปอร์ต ไปเปิดได้ง่ายค่ะ เพราะตอนนี้เขา ทางธนาคารเขาสิป้องกันการ เพิ่นเอิ้นอิหยัง ที่เป็นหน้าม้าเปิดบัญชีเนี่ย ตอนนี้ต้องระวังเยอะมากค่ะ ค่ะ ก็ถ้าไผบ่ทันได้มีบัญชีในประเทศไทยก็ไปเปิดให้เพิ่นซะเนาะ แล้วเวลาเราโชว์เงินคือ ถ้าเพิ่นเรียกร้องว่าโชว์แค่ 400,000 ก็โชว์เพิ่นแค่ 400,000 นั่นล่ะค่ะ <laughs> ค่ะ ถ้ามีบัญชีไทยต่างหาก ก็เอาบัญชีตัวเนี้ย แค่เอาเงินเขาไว้ 400,000 เนาะค่ะเนาะ อันนี้สำหรับวีซ่าแต่งงานเด้ ถ้าเขาว่าโชว์แค่ 400,000 เราก็โชว์เพิ่นแค่นั้นล่ะ เปิดบัญชีไว้ต่างหากก็ได้ สำหรับโชว์ ยื่นขอวีซ่า จั่งวีซ่าเกษียณเขาสิให้โชว์ 800,000 ค่ะ ไอ้เงินฝากตัวเนี้ยสิสูงจักหน่อย ค่ะ เพิ่นสิให้โชว์ 800,000 ถ้าเพิ่นให้โชว์ 800,000 ก็โชว์แค่ 800,000 พอค่ะ <laughs> บ่ต้องไปโชว์เกินนั้นเนาะค่ะเนาะ ต่อให้เรามีเงินเป็นพันล้านก็ซ่างในบัญชี แต่ว่าแยกบัญชีที่เราจะโชว์ขอวีซ่าเนี่ยดีที่สุดเนาะค่ะ เพิ่นให้โชว์ 800,000 ก็โชว์ 800,000 เพิ่นให้โชว์ 400,000 ก็โชว์แค่ 400,000 อย่าไปโชว์หลายกว่านั้นเนาะค่ะเนาะ ก็คือเป็นผลดีต่อเพิ่นเองนั่นแหละ <laughs> เว้าหลายบ่ได้นะคะเนาะ ก็เอาแค่ประสบการณ์ที่เจ้าของมีเนาะ ค่ะ แล้วบัดนี้ก็เพิ่นก็สิให้เราเที่ยวเข้าอำเภออยู่ตลอดนั่นแหละ <laughs> ก็สิมีเอกสาร คล. 22 เป็นเอกสารบันทึกสถานะครอบครัวค่ะ อันนี้เราต้องไปขออยู่ ขอทุกครั้งที่ยื่นวีซ่าเนาะ ยื่นขอวีซ่า แล้วก็อายุก็บ่ให้เกิน 3 เดือนจั่งซี้นะ เพราะฉะนั้นก่อนที่เราสิไปยื่นเอกสาร เราก็อย่าฟ้าวไปขอไว้ล่วงหน้าโดนเกินค่ะ ประมาณ สมมุติว่าอาทิตย์หน้าเจ้าสิยื่นขอวีซ่า อาทิตย์เนี่ยเจ้าก็ไปขอมาไว้ คล. 22 นะ มันต้องใช้ค่ะ วีซ่าแต่งงานต้องมี ค่ะ แล้วเพิ่นก็สิค่อยบอกไปเทื่อละอย่างดอกค่ะ ถ้าเราให้เอเจนซี่เขาซอยเนาะ ให้เพิ่นซอยยื่น เพิ่นก็สิค่อยบอกเราเป็นอย่างๆ ไป ถ้าสามีไผที่บ่มีตัวนี้เนาะค่ะเนาะ บ่ทันได้มีอันทะเบียนบ้านสีเหลืองหรือบัตรประชาชน ก็บางเคสเนี่ย เอเจนซี่เพิ่นบ่รับเด้ ถ้าเอกสารบ่ครบตามที่เขาต้องการ หรือว่าค่อนข้างยุ่งยากจั่งซี้ เพิ่นก็สิแนะนำให้ไปหาเอเจนซี่อยู่ชลบุรีเลย เพิ่นสิบ่รับเฮ็ดจั่งซี้ แล้วก็หนึ่ง อันญาติพี่น้องก็สำคัญเด้อค่ะ <laughs> สำหรับวีซ่าแต่งงาน วีซ่าแต่งงานนี่ ญาติพี่น้องสำคัญมาก เพราะหยังติ เพราะว่า ตม. เพิ่นสิออกไปเยี่ยมผัวเราเลยว่า เพิ่นพักอยู่บ้านหลังนี้จริงไหม แล้วเพิ่นสิออกมาโดยที่เราปฏิเสธบ่ได้เลย แล้วเราก็ต้องจ่ายค่า ตอนที่ข้อยเฮ็ดน่ะเป็น 3,000 บาท เพิ่นสิบอกเลยค่ะว่า เจ้าหน้าที่จะไปเยี่ยมนะ แต่ว่าวันที่เท่าใดนั่น เพิ่นสิบ่ทันได้นัดก่อน เพิ่นสินัดทีหลังค่ะ แล้วก็เพิ่นสิบอกเลยว่ามีค่าใช้จ่ายการออกไปเยี่ยม เพราะว่าเพิ่นอันนั้น เพิ่นไปเยี่ยมเนี่ย เพิ่นสิถ่ายรูปกับเราพร้อมนะคะ แล้วก็จะมีญาติพี่น้องของเราเนี่ยสองท่านที่สิมาอัน เขาเอิ้นอิหยัง เป็นญาติพี่น้อง อันเป็นพยาน <laughs> พยานค่ะ อีกนำเด้ ญาติพี่น้องเราสอง สิเป็นน้า เป็นป้า อา เป็นป้า เป็นลุง เป็นยายก็ได้ค่ะ ค่ะ เพิ่นก็สิเอาเอกสาร เพิ่นก็สิถ่ายทะเบียนบ้านกับบัตรประชาชน ถ่ายก๊อปปี้ แล้วก็ให้เพิ่นเซ็น จั่งซี้แหม เซ็นรับเป็นพยานว่าผู้ชายคนเนี้ยเป็นคนที่เรารู้จักจริง แล้วก็ อิหยังประมาณนี้แหละ คนในครอบครัวของฝ่ายผู้หญิงค่ะ เป็นพยานให้นำว่าเพิ่นมาอาศัยอยู่นี่ มาอาศัยอยู่นี่โดนจักปีหรืออิหยัง คือแบบเพิ่นแต่งงานกันมาโดนแล้วจั่งซี้นะ หลานเราได้ผัวคนนี้โดนแล้วหลายปีแล้วอิหยังซี้ มีการสมรสอยู่หั้นอยู่นี่ คืออันนี้สำหรับวีซ่าแต่งงานเด้อค่ะ ค่ะ ข้อยก็ได้น้าข้อยสองคนเป็นพยานให้จั่งซี้นะ เจ้าหน้าที่เพิ่นก็สิสอบถามเล็กๆน้อยๆค่ะ บ่มีหยังหลาย <laughs> ค่ะ แล้วเพิ่นก็สิขอถ่ายรูปเป็นหลักฐานนำ แล้วอันนี้ก็ดีที่ผัวเราเข้ากับญาติเราได้ ก็สิดีนำ แล้วก็สร้างปฏิสัมพันธ์กับคนในหมู่บ้านพร้อม อันนี้ก็ดีคือกันค่ะ การขอวีซ่าแต่งงานเนาะ อันนี้สำหรับวีซ่าแต่งงานเด้อค่ะ แล้วก็เพิ่นก็สิให้เรา การยื่นเอกสารก็สิมีแบบว่า แผนที่นำ แผนที่บ้าน แผนที่บ้านเลขที่เราน่ะค่ะ ว่าไปซอยใดเข้าหม้องใด เราก็ปักหมุดเอาจาก Google ก็ได้ค่ะ แล้วก็ปริ้นออกมาให้เพิ่น เพิ่นก็สิไปตามแผนที่นะคะ ตม. เพิ่นก็สิออกไปตามแผนที่ที่เรายื่นนั่นล่ะ ที่เรายื่นให้เพิ่นนั่นล่ะ ตอนที่เพิ่นขอเอกสารนะ ค่ะ แล้วบัดนี้ก็เราก็ต้องถ่ายรูปเกี่ยวกับบ้านเลขที่เรานำนะคะ ผัวเมีย เพิ่นก็สิให้ถ่ายรูปประมาณสี่ใบเนาะ เพื่อยื่น ช่วงที่ยื่นเอกสารขอวีซ่าเนี่ย เราก็ต้องเตรียมรูปภาพ รูปภาพปัจจุบันเด้อค่ะ ถ่ายหน้าบ้านรูปหนึ่ง แล้วให้มีบ้านเลขที่ติดพร้อม ประมาณเนี้ยค่ะ แล้วก็ในห้องนอนรูปหนึ่ง คือว่าเรานั่งถ่ายคู่กับผัวเราจั่งซี้ ในห้องนอนรูปหนึ่ง ในห้องครัวนำ หน้าบ้านพร้อม ห้องนั่งเล่นพร้อมจั่งซี้ อันนี้เราก็ต้องเตรียมคือกันค่ะ การที่เราสิย้ายไปอยู่ไทยเนาะ ค่ะ <laughs> แล้วก็อิหยังอีกน้อ คร.22 ก็บอกไปแล้วเนาะ ทะเบียนบ้าน บัตรประชาชน ถ้าผู้ใดมีลูกค่ะ มีลูกนำกันซี้ เอกสารก็ต้องมีของเด็กน้อยนำนะคะเนาะ แต่ว่าตัวข้อย ข้อยบ่มี ข้อยก็เลยบ่ได้ยากตรงนี้นะ ข้อยบ่มีลูก ข้อยก็บ่ได้ยากตรงนี้ค่ะ ก็สิเป็น ถ้าไผมีลูกก็สิพวกใบเกิดอิหยังซี้ล่ะ สำหรับเด็กน้อยจั่งซี้ หรือผู้ใดที่ใหญ่แล้วก็สิบัตรประชาชนเขาอิหยังประมาณนี้ล่ะค่ะ ก็สำหรับวีซ่าแต่งงานก็สิค่อนข้างเอกสารเยอะจักหน่อยอยู่ค่ะ ถ้าผู้ใดให้เอเจนซี่เพิ่นซอยยื่น ซอยเฮ็ดวีซ่าก็เพิ่นสิแนะนำเองเนาะค่ะ เพิ่นสิแนะนำเองว่าใช้เอกสารหยังแหน่ เป็นอย่างๆไป ก็เตรียมให้ครบค่ะ โตเมียนี่ล่ะ ผู้เมียนี่ล่ะต้องเตรียมให้เพิ่น <laughs> ค่ะ เดี๋ยวมื้อหน้ารอบต่อไปเดี๋ยวจั่งเว้าเรื่องเอกสารวีซ่าเนาะค่ะเนาะ เป็นของวีซ่าเกษียณค่ะ อันนี้ข้อยเว้าเฉพาะวีซ่าแต่งงานเด้อค่ะ <laughs> กะไผสิย้ายไปก็เตรียมให้พร้อมค่ะ มันจั่งบ่ต้องแล่นกลับไปกลับมา หรือบ่ซั้นก็ต้องติดต่อเจ้าหน้าที่ทางพี้พร้อม ให้เพิ่นส่งเป็นอีเมลไปให้ ถ้าผู้ใดบ่มี ถ้าผู้ใดบ่ได้เตรียมไปแม่นบ่ล่ะ ก็ต้องเสียเวลาไปอีก ยุ่งยากไปอีก จั่งซี้นะ ค่ะ ถ้ามีคำถามอันใดสงสัยอันใดก็ถามข้อยได้ค่ะ เอเจนซี่ เพราะว่าข้อยเป็นคนขอนแก่นเนาะ เอเจนซี่ที่เพิ่นรับเฮ็ดวีซ่าเฮ็ดหยังซี้ ข้อยก็รู้จักอยู่ค่ะ แล้วก็ไว้ใจได้ เพื่อนๆ เพื่อนๆก็หาเอเจนซี่ที่เพิ่นไว้ใจได้ก็ได้ค่ะ สำหรับใครที่พร้อมจ่าย แล้วก็บ่ต้องมายุ่งยากปวดหัวกับเอกสารเยอะแยะมากมายเนาะ ก็ให้เพิ่นช่วยเฮ็ดก็ได้ค่ะ เฮาก็เสียเงินจักหน่อยเนาะ <laughs> ก็สำบายเฮาจักหน่อย แต่ว่าเอกสารบางอย่างเฮาก็ต้องเตรียมให้เพิ่นคือเก่าล่ะค่ะ แล่นหาเอกสารคือเก่า <laughs> ค่ะ อันนี้คือบอกเล่านะ คือว่า รู้ไว้ ใช่ว่าจะไม่ดีนะ ค่ะ ฟังไว้แล้วก็ให้มีความรู้ในหัวเฮาไว้จั่งซี้นะ บ่จำเป็นต้องเฮ็ดตามข้อยก็ได้ ก็ไปศึกษาเอาเองค่ะ ว่าสมควรจะทำวีซ่าแบบใดเนาะค่ะเนาะ ก็ฟังไว้ก็ดี ให้มีความรู้ติดโตก่อนสิย้ายไปก็ดีค่ะ อันนี้เป็นเรื่องดีเด้อ บ่แม่นว่าบ่ดี ฟังไว้ก็ดีค่ะ เดี๋ยวมื้อนี้เอาแค่นี้ก่อนเนาะค่ะเนาะ ถ้าสงสัยอันใดก็ส่งข้อความมาหาข้อยเนาะ ก็ขอบคุณหลายๆสำหรับคอมเมนต์ทุกๆวิดีโอเด้อค่ะเด้อ ก็สิมีทั้งคิดบวก คิดลบ แล้วก็กำลังใจ แล้วก็คำถามเหยียดๆ เหยียดเฮาเนี่ยก็มี แต่เฮาก็บ่ได้สนใจเนาะค่ะเนาะ เพราะว่าอันนี้มัน เพราะว่าเพิ่นบ่ได้มาหาให้เฮากิน ผู้ใดเหยียดเฮาซี้ เฮาก็บ่ต้องไปสนใจ เพราะว่าเขาไม่ได้มาหาให้เรากินเนาะ ก็ขอบคุณ ถึงสิเหยียดข้อยก็ซ่างเด้อค่ะเด้อ กับคำถามเหยียดๆข้อย ข้อยก็บ่ได้สนใจค่ะ ก็ขอบคุณหลายๆที่เข้ามารับชม <laughs> เข้ามารับชมวิดีโอข้อย ข้อยก็ดีใจแล้วค่ะ ต่อให้เว้าบ่ม่วนข้อยก็บ่สนใจค่ะ เพราะว่าข้อยเป็นคนจริงใจค่ะ เป็นคนจริงใจ แล้วก็บอกในสิ่งที่ข้อยรู้เนาะค่ะเนาะ ค่ะ ถ้าผู้ใดบ่มักก็แล้วแต่เพิ่นเนาะค่ะเนาะ <laughs> บ่เข้าหูเพิ่นก็แล้วแต่เพิ่น ก็บ่ได้สนใจค่ะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ <laughs> เว้าตรงๆ ซี้ล่ะค่ะ